สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านตอนนี้ผมอัดวีโออยู่หน้า อู่หกเก้านะครับ นี่คือความเดือดร้อนของชาวท่าอิฐนะครับ เพราะว่าออกมาเนี่ย มันมีแต่ขี้โคลนนะครับแล้วทำให้ถนนมันลื่นนะครับ ระวังกันด้วยนะครับเนี่ยตรงโค้งเนี่ยครับพอฝนตกใหม่ๆแล้วมันลื่นนะฮะ ก็ล้มกันไปหลายคนนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีกิจการสร้าง แบบนี้คุณไม่มีปัญญาทำเทพื้นหรือลาดยางให้มันดีไม่มีคนออกมาอย่างนี้คุณอย่าทำดีกว่านะครับ เนี่ยครับเมื่อเช้าก็ล้มไปหลายคันฝนตกใหม่ๆก็ลื่นกันนะครับ ระวังกันด้วยนะครับพี่น้องชาวท่าอิฐทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับขอถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับเนื่องจากต่อจากเมื่อเช้านะฮะนี่คือล้มอีกแล้วนะครับนี่คือล้มอีกแล้วนะครับ นี่คือล้มอีกแล้วนะครับลื่นอีกแล้วนะครับ คือต้องการให้ ให้ตายก่อนหรือยังไงถึงคุณถึงได้มาทำนะครับ ลื่นนะครับลื่นอีกแล้วลื่นมากครับ สวัสดีครับขอถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับเนื่องจากต่อจากเมื่อเช้านะฮะนี่คือล้มอีกแล้วนะครับนี่คือล้มอีกแล้วนะครับ นี่คือล้มอีกแล้วนะครับลื่นอีกแล้วนะครับ คือต้องการให้ ให้ตายก่อนหรือยังไงถึงคุณถึงได้มาทำนะครับ ลื่นนะครับลื่นอีกแล้วลื่นมากครับ คือหลอกเรา นะหลอกเรามาตลอดนะครับ ขอเวลา คือหลอกเรา นะหลอกเรามาตลอดนะครับ เป็นประโยชน์ของมัน ข่าวแล้ว ว่าคุณคง ขอเวลา แก้ไขรถแตก หลอกเรา แก้ไขรถแตก หลอกเราความอุ้ยความเลวตามที่คุณสร้างไว้คนที่ไฟม้าเนี่ยถามไม่ได้ว่าผมถ่ายทำไมเออโถโถอะไรอ่ะ
ว่าดินไม่เลอะออกไปเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูได้เลยฮะ ก็ คือความกระตือรือร้นนะพี่ผมเข้าใจว่าความกระตือรือร้น นะครับ แจ้งเตือนไปไม่รู้กี่ครั้งสิบกว่าครั้งได้แล้วครับออกหนังสือ
บอยลบบอยลบ
นี่รองนายก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร้อยร้อย
โหผมมันไปหน่อยครับ
เออเต็มที่พี่ชอบไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แจ้งเตือนจนแบบออกหนังสือแจ้งเตือนนะครับแล้วก็แจ้ง
จากที่พี่โพสต์ไอ้ที่เรื่องรถมอเตอร์ไซค์ลื่นหกล้มอะค่ะหน้าอู่รถแห่งหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยค่ะมันเป็นยังไงคะเรื่องราวมายังไงเกิด
ครับผม ครับผม คืออย่างนี้ครับพี่ หน้าอู่แห่งนี้นะครับพี่พี่เห็นไหมครับว่ามันเป็นขี้โคลน
อืม
นะฮะ รถเมล์ย่ำขี้โคลนออกมาทำให้ถนนมันลื่นพี่ ทุกครั้งที่ฝนตก
ค่ะ
ย่อมมีอุบัติเหตุนะฮะ ตกตีสามก็มีอุบัติเหตุตีสาม
ค่ะ
ตกสองโมงเช้าก็มีอุบัติเหตุตอนสองโมงเช้านะพี่ พอถนนแห้ง มันก็เป็นฝุ่นพี่ ร้านค้าแถวเนี้ยได้ผลกระทบหมดพี่เป็นฝุ่นกินข้าวไม่ได้กินอะไรไม่ได้พี่เป็นฝุ่นแต่ที่สำคัญคือฝนตกและถนนมันลื่นพี่ ถนนมันลื่นในที่นี้คนที่ได้รับบาดเจ็บอ่ะผมพยายามบอกไปหลายคนแล้วว่าไปเรียกร้องกับเขาได้ นะฮะพี่เพราะว่ามันเป็นความมักง่ายของเขา นะฮะไม่ใช่อุบัติเหตุทางธรรมชาติพี่เข้าใจไหมครับ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปพี่ เรียกร้องพรบเรียกร้องนู่นนี่นั่นนะฮะผมถามหน่อยว่าถ้าจักรยานล้มจากคุณจะเอาพรบที่ไหน นะฮะนี่คือนี่คือความเดือดร้อนของชาวท่าอิฐไทรม้านี่เลยครับ
แล้วนี่มันเป็นอู่รถอะไรคะ
ทุกครั้ง อู่รถเมล์ไทยสมายพี่บริษัทไทยสมาย
มันมีสายอะไรบ้างคะเนี่ย
ผมมีหลายสายพี่มีหลายสายมากครับ
ค่ะอ่าเบื้องต้นมีสายอะไรบ้าง
ได้สายสิบแปดสายหกเก้าสายอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็มีหลายสายอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วอุบัติเหตุนี่เกิดเกิดขึ้นยังไง
เกิดขึ้นจากขี้โคลนเนี่ยพี่ เพราะรถเมล์ย่ำพี่เห็นยางไหมฮะเห็นยางที่เปิดขี้โคลนไหมครับเขาย่ำขี้โคลนออกมาเนี่ยพี่ย่ำขี้โคลนออกมา ไปถึงโค้งถึงโค้งตรงนี้นะครับ แล้วรถมันก็ลื่นมอไซค์ลื่น มอเตอร์ไซค์ที่เป็นคนของที่นี่จริงๆเลยเขาจะรู้ว่าตรงเนี้ยมันจะลื่นมากแต่คนอื่นที่เขาไม่รู้ นะฮะคนอื่นที่เขาไม่รู้ พลาดแน่นอนนะฮะบวกกับรถเก๋งมั่งเข้าไปในร้านส้มตำมั่งพี่ดูร้านส้มตำนั้นปิดไปแล้วนะคือมีรถแหกเข้าไปตรงนั้น
ด้วยความที่มันลื่นที่โคลน
ด้วยความที่มันลื่นพี่มันแหกเข้าไปนะฮะ สัญญากับเราว่าจะสร้างจะสร้างจะสร้างมาตลอดหลายเดือนก็เพิ่งมาสร้างเนี่ยตรงเนี้ย ที่สร้างเพราะอะไรรู้ไหมพี่ ที่สร้างเพราะว่ามันเป็นหลุม รถคุณออกมา ตกหลุมกันชนหักแค่นั้นเองนั่นคือประโยชน์ของเขา แต่ผลกระทบของเรา มันไม่ใช่ตรงนี้ครับพี่ นี่คือผลกระทบของเรา
อ่ะแล้ว
มีอยู่เท่านี้เลยครับ
และทีเนี้ยเหตุการณ์อย่างเงี้ยที่มันเฉอะแฉะอะไรอย่างเงี้ย นานแล้วยังคะ
หลายตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาครับมีประมาณ ห้าหกเดือน ได้ครับ
ที่ได้รับผลกระทบจากตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วเราเคยร้องไปที่หน่วยงานไหนบ้างอ่ะ
หลายครับ
มีอะไรมั่ง
ก็มีร้องที่เทศบาลไทรม้านะฮะ ร้องที่อำเภอนะครับ แล้วก็เงียบ มาดูเหมือนกันพี่มาดูแล้วก็เงียบมาดูแล้วก็เงียบมาดูแล้วก็เงียบ
แล้วเขาเคยให้เหตุผลเราไหมว่า ต้องทำยังไง
ให้เหตุผลนะครับก็วิธีแก้ของเขาก็คือเดี๋ยวเขาจะสร้างเทปูนใหม่นะครับ แต่พวกผมคุยกันว่าระหว่างที่คุณกำลังสร้างเนี่ยคุณต้องมีมาตรการ การจัดการให้ดีกว่านี้นะฮะ แต่ก็ไม่มีอะไรพี่นี่ครับคือมาตรการการจัดการของเขาคือเอาป้ายเหลืองๆมาติดคำว่าถนนลื่นนะฮะโปรดระวัง โปรดระมัดระวังนี่ครับคือมาตรการการแก้ไขของเขา ถูกต้องเหรอพี่มันไม่ถูกต้อง ถ้าผมเป็นเจ้าของนะผมจะให้ลูกน้องอ่ะมายืนฉีดล้างล้อตรงนี้ เพื่อที่จะไม่ต้องย่ำขี้โคลนออกมานะฮะแต่นี่นี่คือมาตรการของเขาคือป้ายเหลืองๆมาติดนั่นแหละคือ คือคุณต้องอ่านคือคุณต้องดูว่าถนนมันลื่น แล้วคนที่เขาไม่เห็นนะแล้วคนที่เขาไม่รู้อ่ะ
แล้วตอนนี้เราอยากแก้ไขยังไง ขอไม้หน่อย
แก้ไขยังไงครับก็นี่ครับอยากให้แก้ไขเนี่ยฮะที่สิ่งที่พี่เห็นอยู่เนี่ย คือมาถนนหรือว่าล้างล้อก่อนออกมาเนี่ยคือสิ่งที่แก้ไข นะเพื่อที่จะไม่ให้ย่ำขี้โคลนออกมาบนถนนหลวงอันนี้ถนนหลวงนะครับไม่ใช่ถนนของบริษัทไทยสมาย เนี่ยบริษัทสมายบัสอะไรเนี่ยฮะ มันมีหลาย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 บริษัทนุ่นไทยสมายอันนี้สมายบัสสมาร์ทบัส คุณอยู่รวมกันเป็นลับเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นหมู่อย่างเงี้ยทำไมคุณไม่ทำให้มันดีกว่านี้อ่ะ
มันมีหลายสายว่างั้นเถอะหลายบริษัทอยู่ด้วยกัน
นะฮะ ใช่ครับ
อ๋อรองนายกเหรอ
ตอนเนี่ยเริ่มพังเริ่มลื่นเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยพังหมด รถลาเนี่ยครับพัง ผมถามหน่อยว่าคุณจะไปเอาพรบที่ไหนอ่ะ
จากเหตุการณ์ที่อู่รถเมล์สาย หกสิบเก้า หรือว่าอีกหลายสายนะคะ ที่ทำถนนให้เฉอะแฉะอะไรตรงนี้ค่ะ
ครับ
ทางเทศบาลมีอะไรที่ออกมาดูแลในตรงจุดนี้ได้ยังคะ
ครับ จากคำถามใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทางเทศบาลเมืองไทรม้าไม่ได้นิ่งเฉยเลยมาทุกครั้งเวลาชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนแม้ไม่ได้รับความเดือดร้อน ท่านจ่าสิบเอกมงคลสุวรรณิโคธรนายกเทศมนตรีเมืองไทรม้าก็ช่วยกำชับอยู่แล้วในพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
ทุกๆครั้งครับผมเองในฐานะ ประชาชนชาวไทรม้าคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะรู้สึกไม่สบายใจเลยกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย แจ้งเตือนจนบางครั้งทาง องค์กรหรือหน่วยงานเหนื่อยเหนื่อยกับใจว่าทำไมทางผู้ประกอบการถึงไม่มีความรับผิดชอบ
ค่ะ
ต่อสังคมเลย ปล่อยให้เด็กๆ หรือประชาชนเนี่ยครับขับรถไปโรงเรียนเนี่ยฮะลื่นล้มอยู่ตลอดนะครับ สองถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องอ ถนนเละ ก็จะมีปัญหาเรื่องฝุ่น
ค่ะ
นะครับพอปัญหาเรื่องฝุ่นเขาบอกว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้เข้าหน้าหน้าแล้งก่อนนะฮะจะทำจะแก้ไขพอถึงหน้าแล้งถึงหน้าแล้งมีฝนฝนก็บอกว่าทำให้ถนนเละอีก
ค่ะ
นะครับพอถนนเละอีกเนี่ย เขาก็อ้างว่าเดี๋ยวขอให้จบฝนก่อนแล้วค่อยทำ ผมรู้สึกไม่สบายใจผมก็เลยมาคุยกับ ไม่เคยคุยกับผู้ประกอบการเลย
ค่ะ
ผู้ประกอบการไม่เคยลงมาเลยให้ผู้จัดการเนี่ยฮะ ให้ผู้จัดการเนี่ยครับมาแก้ไขปัญหาอย่างเดียวเลยแล้ววันนี้ผู้จัดการก็คงไม่อยู่แล้วน่าจะหนีไปแล้วไม่
ค่ะ
ขอโทษครับผมอาจจะใช้คำพูดผิด ก็อาจจะติดภารกิจ นะครับ <laughs> จะติดภารกิจครับเนี่ยครับจนทำให้ชาวบ้านเนี่ยครับอย่างเช่นน้องบอยน้องบอยเนี่ยแหละครับ ประชาชนที่สัญจรไปมานะครับที่มีจิตสาธารณะที่อยากดูแลพื้นที่อยู่แล้วเนี่ย ต้องทำให้ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเพื่อ ขอครับมาตรการของงานทางเทศบาลเมืองไทรม้านะครับต่อไปปุ๊บผมจะให้งานเทศกิจ แล้วก็งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมาดูทุกวันว่ามีการแก้ไข ไหมอย่างที่รับปากกับทางเทศบาลไว้นะครับ ส่วนเรื่อง เวลาเกิดอุบัติเหตุ จริงๆแล้วมันเกิดจาก จากผู้ประกอบการนี้จริงๆนะครับ ก็อยากให้เขามีความรับผิดชอบต่อการเกิดอุบัติเหตุด้วยไม่ใช่รับผิดชอบไม่ใช่รับผิดชอบตอนตอนตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำไว้อย่างเงี้ยฮะที่เห็นอยู่เนี่ยแหละครับนะครับ และงานเทศบาลเมืองไทรม้าไม่เคยนิ่งเฉยครับไม่เคยละเลยหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการครับแล้วก็ฝ่ายผู้บริหารแล้วก็สมาชิกสททุกท่านครับแล้วก็ประชาชนไทรม้าตรงนี้ที่รับความเดือดร้อนมากที่สุดผมคิดว่าทางร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนี้แหละครับแล้วแนวผู้ เจ้าของอ่าเจ้าของร้านค้าทุกทุกท่านนะครับ อย่างนี้ครับเขาเกิดเหตุแล้วก็เขา อยู่ในผู้ประสบภัยจริงๆ ผมก็อยาก ฝากทางสื่อนะครับช่วยกันช่วยกันครับช่วยผมด้วยช่วยอีกแรงหนึ่งนะฮะถ้าเมื่อผู้ประกอบการยังดื้อรั้น ไม่ทำอะไรเลย ดูครับ ดูเลยฮะเนี่ยฮะอย่างเงี้ยครับขออนุญาตนะครับ ดูนะครับรีบแก้ไขโดยด่วนนะครับ นะครับ ต้องให้เกิดอ่าอันตรายถึงกับชีวิตก่อนแล้วคุณจะลงมาดู จริงๆแล้วเนี่ยคุณเห็นปัญหาแล้วคุณน่าจะลงมาเลยนะครับ
แล้วเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดมานานหรือยังคะที่เฉอะแฉะอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ บอยเป็นเดือนแล้ว เป็นเดือนแล้วนะครับเป็นเดือนแล้วนะครับ ไม่ฝุ่นก็ทำให้ดินติดล้อรถมาเลอะบนถนนเนี่ยครับ ไม่ได้เพิ่งเกิดวันสองวันครับ ไม่ได้เพิ่งเกิดวันสองวันครับ ทางเทศบาลเมืองเรามีหนังสือแจ้งเตือนแล้วเรามีทุกครั้งเวลาเราออกมาบอกกล่าวเขาด้วยวาจานะครับเราคุยด้วยวาจาแล้ว นะฮะหาทางออกร่วมกันแล้ว แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมบริษัทเขาถึง ไม่เร่งรีบดำเนินการแก้ไขฮะ
ในเมื่อที่เขาไม่แก้ไขอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทางเทศบาลของเรามีมาตรการขั้นเด็ดขาดอะไรยังไงบ้างไงคะ
มาตรการขั้นเด็ดขาดต่อไปผมเองในฐานะ รองนายกด้วยและประชาชนในแซมมาด้วยครับสำหรับผมเองเนี่ยมาตรการการแก้ไขเนี่ย ผมคิดว่าก็ต้องอให้งานเทศกิจนี่แหละครับ เข้ามาดูทุกวัน นี่คือการแก้ไขเบื้องต้นก่อนเพราะว่าไม่ทราบว่าบริษัทนี้ทำไมเขาถึงเขาเรียกฮะเขาถึงไม่ใส่ใจกับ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 ตรงนี้เลยกับส่วนรวมแล้วก็กับชุมชนเลยครับ
ถ้ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล้ว แต่เขายังไม่ปฏิบัติตามยังไม่แก้ไขอย่างเงี้ยค่ะแล้วทางเทศบาลจะทำยังไงต่อคะ
ผม ผมว่าผมว่าต้องแจ้งไปทางสภ.บางศรีเมืองด้วยให้มาร่วมกันในเกี่ยวกับเรื่องงานจราจรนะครับให้มาช่วยกันเพราะว่าได้ข่าวมาว่าตอนนั้นกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็ลงมาแล้วแล้วก็ศูนย์ดำรงธรรม อำเภอมั้งฮะลงมาแล้วนะครับ อย่างน้อยผู้ว่าราชการจังหวัด ต้องทราบปัญหาเกี่ยวกับผู้ประกอบการนะครับในความดื้อรั้น ผมต้องบอกว่าความดื้อรั้นจริงๆนะครับ ในงานเทศบาลเมืองไทรม้านะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ให้ความร่วมมือที่ขอขอบคุณนักข่าวด้วยเช่นกันนะครับที่มาทำข่าวให้นะครับ